ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าการปล่อยให้บุตรหลานไปแว้นผู้ปกครองก็จะมีความผิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยการขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วสูงบนท้องถนนไม่ได้มีความผิดแค่ผู้ขับขี่เท่านั้นครับ เพราะนอกจากผู้ขับขี่จะมีความผิดในหลายข้อหาแล้ว เช่น ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น ขับรถในลักษณะผิดวิสัย ขับรถโดยประมาทหวาดเสียว และแข่งรถโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้ว เจ้าของรถที่ผู้ต้องหานำไปขับขี่ จะถูกแจ้งข้อหาสนับสนุนการกระทำความผิด รวมทั้งผู้ปกครองของเด็กแว้นเองนะครับ ก็จะถูกทำทัณฑ์บนด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าหากว่าบุตรหลานได้กระทำผิดซ้ำอีก ผู้ปกครองก็จะมีความผิดฐานสนับสนุน มีโทษจำคุก สาม เดือน ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ ถ้าหากว่ามีการพบเห็นหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการรวมกลุ่มของวัยรุ่นหรือแก๊งแข่งรถบนท้องถนนสาธารณะนะครับ ก็สามารถส่งภาพถ่ายและคลิปวิดีโอหลักฐานไปได้ที่ Facebook หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด สายด่วนจราจร หรือ Facebook ศูนย์โซเชียลมีเดีย สปกตร หรือ Facebook กองปราบปรามได้เลยครับ